เรื่องราวความหลอนของของเก่ามือสองในโรงรับจำนำแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับ คุณผู้ฟังเคยซื้อของมือสองจากโรงรับจำนำหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณเคย คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยครอบครองของใช้บรรจุวิญญาณชิ้นนี้ก็เป็นได้ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแมวครับ เรื่องที่คุณแมวเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในช่วงปีใหม่ของปีปีหนึ่ง ขอเท้าความนิดนึงนะครับ ตัวคุณแมวเป็นลูกชายคนเดียวไม่มีพี่น้อง ในตอนเด็กด้วยปัญหาของทางผู้ใหญ่ พ่อกับแม่ของคุณแมวก็เลยตัดสินใจแยกทางกัน ซึ่งณปัจจุบันนี้คุณแมวเองก็อาศัยอยู่กับพ่อ และคุณพ่อก็บวชเป็นพระอยู่ที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับ พอคุณแมวอยู่กับคุณพ่อและคุณพ่อบวช คุณแมวก็เลยกลายเป็นเด็กวัดโดยปริยาย อาศัยข้าวก้นบาทเลี้ยงชีพจนโตมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนแม่ของคุณแมว แม่เขาแต่งงานใหม่ โดยที่สามีใหม่ของคุณแม่เขาเป็นลูกชายทายาทของโรงรับจำนำประจำตำบลแห่งหนึ่ง สามีใหม่ของแม่เขาดีมากเลยนะครับคุณผู้ฟัง ตอนที่คุณแม่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสามีใหม่ สามีใหม่ของคุณแม่เขาก็ถามนะครับว่าตัวคุณแมวเองจะมาอยู่ด้วยกันไหม เพราะว่าตัวเขาเองมีบ้านหลังใหญ่โต มีห้องว่างเยอะแยะ แถมยังบอกว่าถ้าไม่รู้จะทำงานอะไร ก็มาทำงานที่โรงรับจำนำของเขาก็ได้ คือสามีใหม่ของคุณแม่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะ เรียกว่าเป็นเศรษฐีก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าโรงรับจำนำของเขาก็มีตั้งสามสาขา เรียกได้ว่าอยู่แทบจะทุกหัวมุมเมืองของตำบลนี้เลยก็ว่าได้ ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนช่วงหยุดยาวปีใหม่ประมาณสองสัปดาห์ เพราะว่าโรงรับจำนำของแม่คุณแมวเขาโดนยกเค้า และของก็หายไปหลายอย่าง พอเกิดเรื่องแบบนั้น วัวหายปุ๊บ สามีของคุณแม่ก็ล้อมคอกทันที คือจ้างคนมาติดกล้องวงจรปิดทุกสาขาเลย แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้ว พอติดกล้องวงจรปิดพร้อมกันสามสาขา ร้านกล้องเขาก็เลยติดไม่ทัน ติดเสร็จไปได้เพียงแค่สองสาขาเท่านั้นก็หยุดยาวปีใหม่แล้ว แล้วไอ้สาขาที่ยังไม่ได้ติดกล้องเนี่ย มันดันเป็นสาขาใหญ่ที่สามีใหม่ของคุณแม่แล้วก็คุณแม่คุณแมวทำงานอยู่แทบจะทุกวัน พอหยุดยาวปีใหม่ ลูกน้องของคุณแม่ก็ลากลับบ้านกันหมด และไอ้สำนักงานใหญ่ที่ยังไม่ติดกล้องเนี่ยแหละ สามีใหม่ของคุณแม่เขาก็เป็นห่วงมาก กลัวว่ามันจะมีโจรฉวยโอกาสตอนหยุดยาวขึ้นมายกเค้าที่นี่อีกรอบหรือเปล่า และที่สำคัญเลยก็คือ สาขาสำนักงานใหญ่นี้มันจะเป็นสาขาที่ของเยอะมากๆครับ ทั้งของแบรนด์เนม ทั้งทองคำ ทั้งเงินสด ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้รุงรังไปหมด พอช่วงหยุดยาวปีใหม่ สามีใหม่ของคุณแม่เขาก็ฝากถามมา ถามว่าคุณแมวปีใหม่ไปไหนหรือเปล่า ถ้าไม่ไปเขาจะมาจ้างให้นอนที่นี่สามคืน นอนเฝ้าเฉพาะตอนกลางคืนก็ได้ ส่วนตอนกลางวันจะไปเที่ยวไหนก็ไป ในตอนแรกคุณแมวเองก็กะจะปฏิเสธไปครับเพราะว่าตัวเองมีทริปไปเที่ยวภูทับเบิกกับเพื่อนๆแต่พอเห็นจำนวนเงินค่าจ้างแล้วปากของตัวเองก็ดันตอบรับคำไปอัตโนมัติเลย เพราะว่าลุงสามีใหม่ของคุณแม่เขาให้ค่าจ้างบวกกับเงินพิเศษเป็นของขวัญปีใหม่ และพอเห็นตัวเงินแบบนั้นทริปไปภูทับเบิกกับเพื่อนๆคุณแมวก็เลยเทซะเลยขอเอาเงินก่อนแล้วกัน ถึงจะบอกว่าที่นี่เป็นโรงรับจำนำครับแต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรนักหรอกเพราะว่าโรงรับจำนำแห่งนี้มันก็คืออาคารพาณิชย์สามชั้นธรรมดาธรรมดาที่ตั้งอยู่กลางเมืองใกล้กับหอนาฬิกาประจำตำบล ในชั้นแรกด้านหน้าร้านก็จะวางโชว์พวกของใหญ่ๆอย่างเช่นพวกรถจักรยานยนต์หรือไม่ก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนชั้นที่สองจะเป็นออฟฟิศใช้เก็บเอกสารต่างๆนานาส่วนชั้นสามก็จะเป็นล็อกเกอร์ตู้เซฟแล้วก็พวกของที่ลูกค้าจำนำเอาไว้ ในวันแรกที่คุณแมวอยู่ที่นี่ตัวเองก็เดินสำรวจเลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าในโรงรับจำนำมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างที่เห็นอย่างแรกที่มันชัดๆเลยก็คือสายไฟของกล้องวงจรปิดเป็นสายไฟที่เดินอยู่ทั่วบ้านแล้วก็เดินแบบครึ่งๆกลางๆเหมือนกับว่างานยังไม่เสร็จ คุณแมวเขาเห็นแม่ตัวเองบอกว่าจริงๆแล้วทุกสาขาจะมีพนักงานนอนประจำกันอยู่ที่โรงรับจำนำคือมีลูกจ้างนอนประจำแล้วก็มีคนเฝ้าตลอดเวลาแต่ว่าพอดีปีนี้เขาลากลับบ้านไปพร้อมกันหมดเลยกลายเป็นว่าที่นี่ไม่มีคนเฝ้ากล้องวงจรปิดก็ยังติดไม่เสร็จ พอคุณแมวเดินดูไปเดินดูมาที่โรงรับจำนำมันมีของแปลกๆเยอะมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นกระทะหม้อหม้อหุงข้าวเตารีดก็มีนะครับ จริงๆแล้วของพวกนี้แม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะรับเอาไว้เลยเพราะว่าเอามาแล้วมันก็ขายยากแต่พอชาวบ้านตาดำๆมาจำนำก็อดรับเอาไว้ไม่ได้ยิ่งเป็นช่วงที่ลูกหลานเปิดเทอมนะโอ้โหของแปลกๆนี่เข้ามาเยอะเลยมียันครกยันสากที่เอาไว้ตำน้ำพริกเครื่องครัวทุกชิ้นเนี่ยขนมาทางบ้านเลยก็มี คุณแมวเดินดูไปเรื่อยๆจนมาสะดุดเข้ากับหุ่นโชว์เสื้อตัวหนึ่งที่มันถูกตั้งอยู่ที่มุมด้านในสุดของชั้นสาม ไอ้หุ่นนี่มันอยู่ในมุมมืดนี่ก็ว่าหลอนแล้วแต่ที่หลอนกว่านั้นก็คือหุ่นตัวนี้มันใส่ชุดลิเกอยู่ คุณผู้ฟังคิดสภาพครับห้องมืดๆแล้วพอเปิดไฟขึ้นมาดันเจอหุ่นใส่ชุดลิเกอยู่ที่มุมมืด ฉี่แทบราด แต่พอสังเกตดูไปดีๆแล้วมันก็คือชุดลิเกเก่าๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยคุณแมวแค่เห็นแล้วก็ตกใจไปเองซึ่งพอคุณแมวเดินสำรวจจนทั่วแล้วก็ตั้งใจจะลงกลับไปที่ชั้นสองกลับไปนอนดูทีวีต่อ แต่ในจังหวะที่กำลังเดินลงบันไดตัวคุณแมวเองดันได้ยินเสียงพิมพ์ดีดดังขึ้นมาจากบนชั้นสาม มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังกดแป้นพิมพ์ดีดพอได้ยินตัวเองก็หยุดเดินและพอเงียบ ไม่ได้หูฝาดนะครับ มันมีเสียงดังขึ้นมาจากบนชั้นสามจริงๆ และตัวคุณแมวเองก็ไม่รู้ด้วย ไม่ได้สังเกตเลย ว่าที่ชั้นสามที่เดินดูเมื่อกี้มันมีพิมพ์ดีดอยู่บนนั้นหรือเปล่า พอได้ยินเสียงพิมพ์ดีด ตัวเองก็หลอนหนักเลย รีบย่ำเท้าลงมาที่ชั้นสอง แล้วก็นอนคลุมโปง พยายามหลับตาลงจนท้ายที่สุดก็นอนหลับสนิทยันเช้า ในวันสุดท้ายที่คุณแมวจำเป็นจะต้องนอนที่โรงรับจำนำแห่งนี้ ในช่วงเย็นหลังจากที่กลับมาจากวัด แม่เขาก็โทรมาหาครับ พร้อมกับวานให้คุณแมวขึ้นไปดูเอกสารที่ชั้นสามให้หน่อย ตรงตู้เซฟมันจะมีเอกสารดอกเบี้ยลูกค้าคนสำคัญ ซึ่งพอแม่สั่งแบบนั้น คุณแมวก็จำเป็นจะต้องทำตาม รีบเดินขึ้นไปที่ชั้นสาม แล้วก็ตรงไปยังตู้เซฟที่แม่สั่ง แต่ในระหว่างที่คุณแมวกำลังอ่านข้อความจากเอกสารให้แม่ฟัง สายตาของคุณแมวดันเหลือบไปเห็นที่เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องหนึ่งที่มันถูกตั้งอยู่ที่กลางชั้นสาม เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องนั้นมันถูกแรปด้วยพลาสติกใสอย่างดี แต่สิ่งที่คุณแมวเห็นตอนนี้ก็คือ ที่แป้นพิมพ์มันเหมือนกับว่าปุ่มมันกำลังค่อยๆถูกกดลง มันเหมือนกับว่ามันมีคนกำลังกดลงน้ำหนักที่ปุ่มแป้นพิมพ์ แต่มันก็ไม่ได้กดแรงจนเกิดเสียงดัง มันเหมือนกับมีคนกำลังกด แต่มันไม่มีแรงจะกด พยายามกด แต่กดยังไงก็กดไม่ลงอะไรทำนองนั้น ตอนที่คุณแมวเห็นขาตัวอักษรของเครื่องพิมพ์ดีดค่อยๆดีดขึ้นตัวเองก็ตาโตเลย ถามแม่กลับไปที่ปลายสายว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีหนูจะลงจากที่นี่แล้วนะ เพราะว่าบนชั้นสามเนี่ยมันค่อนข้างจะวังเวงยังไงก็ไม่รู้ แต่ก่อนที่แม่เขาจะวางสายไป แม่เขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ไม่มีอะไรหรอก คิดมาก ถ้ามันมีมันก็มีทั้งชั้นนั่นแหละ เพราะว่าชั้นสามแม่เอาไว้เก็บของเก่า และของแต่ละชิ้นมันก็อายุหลายสิบปีทั้งนั้น ซึ่งหลังจากวางสายคุณแมวก็รีบเดินลงมานอนต่อเลย พยายามข่มตานอน ปลอบใจตัวเองว่าอีกแค่คืนเดียว อีกไม่กี่ชั่วโมงก็หมดคืนนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะได้เงินค่าจ้างก้อนโต ซึ่งหลังจากที่นอนหลับไปรู้สึกว่าน่าจะช่วงประมาณตีสี่กว่าๆ เกือบจะตีห้าได้มั้งครับ คุณแมวได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก มันเป็นเสียงแปลกๆ เหมือนกับว่าที่ชั้นสามตอนนี้มันมีคนอยู่ มันเป็นเสียงของอะไรสักอย่างที่เป็นเสียงจากการกระทำของมนุษย์ บอกตรงๆครับว่าตอนนั้นก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน แต่จะไม่ขึ้นไปดูก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากมันเป็นโจรจริงๆ คุณแมวจะต้องจับโจร หรืออย่างน้อยก็ต้องไล่โจรไป เพื่อไม่ให้ทรัพย์สินมีค่าบนชั้นสามเสียหาย หรือถ้าเสียหายก็ต้องเสียหายน้อยที่สุด คุณแมวจึงรวบรวมความกล้า แล้วก็ค่อยๆเดินย่องขึ้นไปบนชั้นสาม ซึ่งทางเดินระหว่างชั้นสองกับชั้นสามมันก็ไม่ได้มีอะไรกั้นเลยนะครับ มันเป็นแค่บันไดเดินขึ้นไปเฉยๆ แค่เดินขึ้นไปก็เจอแล้ว แล้วก็เจอจริงๆด้วย คุณแมวค่อยๆชะโงกหัวขึ้นมาจากบันไดคือเอาแค่พอมองเห็นบนชั้นสามเท่านั้นไม่ได้โผล่ขึ้นไปทั้งตัว และภาพที่คุณแมวเห็นตรงหน้ามันก็คือ มันมีผู้ชายอ้วนๆคนหนึ่งแต่งตัวเรียบร้อยมากๆหวีผมจนเรียบแป๊ดติดหนังหัวผู้ชายคนนั้นเขานั่งอยู่ที่เครื่องพิมพ์ดีดโดยที่เขากำลังนั่งหันหลังให้คุณแมวและเสียงพิมพ์ดีดตรงหน้ามันก็ค่อยๆดังขึ้นมันเหมือนกับว่าผู้ชายคนนั้นเขากำลังนั่งพิมพ์อยู่เหมือนกับคนกำลังนั่งทำงานอยู่อะไรทำนองนั้นเลย คุณแมวรู้ได้ในทันทีครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเพราะว่าเสื้อเชิ้ตที่ผู้ชายคนนั้นเขาใส่มันเป็นเสื้อที่ดูเก่ามากๆเป็นเสื้อขาวแขนสั้นที่มันดูเหลืองแถมการแต่งตัวของเขาก็ดูเป็นคนยุคเก่าเป็นยุคที่ไปรษณีย์ไทยปั่นจักรยานส่งจดหมายอะไรทำนองนั้นคล้ายบุรุษไปรษณีย์ไทยในยุคสงครามโลกในหนังเลย เสียงพิมพ์ดีดที่คุณแมวได้ยินมันดังขึ้นต่อเนื่องมาจากกลางห้องพอเห็นภาพแปลกๆแบบนี้ตัวเองก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยไหวแล้วครับหายใจแรงขึ้นแรงขึ้นจนคุณแมวต้องค่อยๆเดินถอยหลังลงมาจากชั้นสาม แล้วก็ลงมาชั้นสอง วิ่งไปที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็ล็อกประตูโรงรับจำนำแล้วก็วิ่งไปวัดเลย ใครมันจะไปอยู่ล่ะไปช่วยหลวงพ่อบิณฑบาตดีกว่า สงสัยว่าหลวงพ่อท่านจะเห็นครับว่าคุณแมวหน้าซีดมาช่วยท่านถือของแต่หน้าตาก็ไม่ล้างผมฟูแถมยังใส่กางเกงนอนบ็อกเซอร์ตัวเดียวมาอีกหลวงพ่อท่านก็เลยไล่ให้ไปแต่งตัวมาใหม่ แล้วก็ถามคุณแมวว่าไปทำอะไรมาทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ คุณแมวก็เลยจำเป็นจะต้องเล่าเรื่องที่เจอให้กับหลวงพ่อท่านฟัง ซึ่งพอหลวงพ่อท่านฟังจบท่านก็ขำแล้วก็บอกกับคุณแมวว่า เอ็งน่าจะเจอผีตัวเป็นๆเลยละ หลวงพ่อท่านบอกครับว่าคนเราถึงจะตายแล้วแล้วก็ตายไปนานแค่ไหนถ้ายังไม่รู้ตัว คนคนนั้นหรือวิญญาณดวงนั้นก็จำเป็นจะต้องอยู่กับสิ่งที่ใจเขาโหยหาหรืออยู่กับความเคยชินของเขานั่นแหละจนกว่าตัวเขาเองจะรู้ตัว ว่าตัวเขาไม่มีร่างกายอยู่ในโลกใบนี้แล้วเขาถึงสามารถไปรับผลของบุญหรือผลของบาปที่เคยทำมาตั้งแต่ครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และพอแม่กับสามีใหม่กลับมาจากวันหยุดยาวปีใหม่คุณแมวเองก็ถามไปว่าปกติแล้วที่โรงรับจำนำมีคนนอนเฝ้าจริงๆหรอ แม่เขาตอบกลับมาครับว่ามีแต่ไม่ได้นอนที่ชั้นสองหรอกนะคนงานเขานอนที่ห้องพักด้านหลังคือเป็นห้องพักของอาคารติดกันเนี่ยแหละไม่ได้นอนอยู่ในสำนักงาน พอคุณแมวได้ยินคุณแมวก็คิดได้ครับ ไม่น่าล่ะคนที่นอนเฝ้าเขาถึงไม่ได้เจอกับตัวเองถ้าสมมุติว่าเจอแบบคุณแมวแล้วต้องนอนตรงนั้นทุกวันจะต้องเป็นบ้าเข้าให้ในสักวัน หลังจากนั้นมาคุณแมวก็ไม่เคยไปนอนที่โรงรับจำนำของแม่อีกเลยนะครับใช้ชีวิตอิสระตามแบบที่ตัวเองอยากทำไม่ได้อยากสืบทอดกิจการอะไรของแม่กับสามีแม่หรอกถึงแม้แม่เขาจะอยากให้คุณแมวมาทำงานด้วยก็ตามแต่ส่วนหนึ่งแล้วมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่กับสามีใหม่เขาไม่มีลูกด้วยกันละมั้งคุณแมวก็เลยกลายเป็นทายาทอันดับหนึ่งของโรงรับจำนำแบบไม่ค่อยเต็มใจนัก เรื่องราวนี้ของคุณแมวครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบคลาสสิกเหมือนกันนะ ในชีวิตนี้ของคุณผู้ฟังเคยมีของใช้อะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกผูกพันกับมันมากๆหรือเปล่า อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็รถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็รถยนต์ประจำตัว นั่นแหละครับเขาเรียกว่าของที่เราผูกพันเนาะบางทีการที่เราผูกพันมากๆความผูกพันนั้นมันอาจจะค่อยๆกลายเป็นความยึดติดค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในชีวิตเราจนทำให้ตัวเราเองไม่ทันสังเกตก็ได้ ในสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะคุณผู้ฟัง พวกเครื่องพิมพ์ดีดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะมีคนใช้อยู่แพร่หลาย ไม่ว่าจะงานราชการเองหรือว่างานสื่อสาร งานเอกสารทุกอย่างที่เป็น paperwork ก่อนที่จะมีเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยแหละครับคือหัวใจหลัก และผู้ชายคนนั้นคนที่คุณแมวเห็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนในยุคก่อนที่เป็นยุคที่เครื่องพิมพ์ดีดกำลังเฟื่องฟูหรือเปล่า และการที่ได้เห็นวิญญาณของเขาปรากฏแบบนั้น ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกคุณแมว คิดได้หลายนัยเหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือมันคือความเคยชินของเขาอย่างที่หลวงพ่อท่านพูด ดวงวิญญาณของเขาหลังจากที่จากโลกใบนี้ไปแล้ว เขาอาจจะผูกพันกับเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องนั้น ทำให้เขาจากไปแล้วก็มาสิงอยู่ในนั้น แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันกับเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องนั้น คือการทำงานของเขา หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาพยายามปรากฏตัวให้คุณแมวเห็น เพื่อขอส่วนบุญของคุณแมว อยากให้คุณแมวปลดปล่อยเขาจากเครื่องพิมพ์ดีดที่เขาผูกพัน ประมาณว่าอยากให้คุณแมวช่วยทำบุญให้หน่อยอะไรทำนองนั้น คิดไปได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมันก็คือความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณแมว ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้น เขาปรากฏตัวให้คุณแมวเห็นเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิก member กับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ